เอาจริงๆแล้วในวิดีโอนี้นะครับควรจะเป็นคลิปประวัติของกาเรน ที่เคยมีการโหวตไว้นะครับกับ 3 ตัวละครอย่างนามิโซอี้แล้วก็ตัวละครตัวนี้เนี่ยแหละ เพียงแต่ในคืนวานที่ผ่านมาครับก็ดันมีแชมเปี้ยนหนึ่งคนเข้าเกมการ์ดโดยที่พวกเราเนี่ยไม่รับรู้ข่าวสารนี้มาก่อนเลย เรียกว่าเป็นตัวละครที่หลายๆคนเดาได้นะครับว่าน่าจะเข้าแต่มันก็ไม่นึกว่ามันจะเปิดเผยได้เร็วขนาดนี้ไงตัวละครคนนั้นครับก็คือ Viego The Ruined King และในวันนี้ครับเราจะมาส่องการ์ดชุดของเขากัน กับส่องการ์ดชุด Viego ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม MasterNova จริงๆแล้วเรื่องนี้นะครับมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณสัก 2-3 วันก่อนที่ทางเกม LOR นะครับได้ทำการอัปเดตพวกการ์ดที่โดน rune เข้าครอบงำมา ซึ่งในวันแรกนะครับก็จะมีการ์ด follower ทั้งหมด 4 ใบที่โดน rune กลืนกิน วันที่ 2 เองก็มี 4 ใบเช่นเดียวกัน แต่พอมาเป็นวันที่ 3 ครับ ผู้นำของ Black Mist อย่าง Viego หรือจุดเริ่มต้นของหายนะเนี่ยก็ได้มาอยู่ในเกมการ์ดแถมยังมีวิดีโอเปิดตัวซะด้วยทำให้คลิปของกาเลนนะครับอาจจะต้องเลื่อนไปวันพรุ่งนี้หรือวันมะรืน และในวันนี้ครับเราจะมาดูการ์ดของ Viego กันแบบชัดๆแต่สำหรับใครนะครับที่อยากดู First Impression ของผมนะที่ได้เห็นการ์ดของพวก rune แล้วก็การ์ดของ Viego ช่วงนี้นะครับ MasterNova จะ live stream ส่องการ์ดใหม่ทุกวันจนถึงวันที่ 14 ถ้าเกิดใครอยากไปดู First Impression ของผมนะครับก็ดูได้ใน live stream เหล่านั้นนั่นแหละ โอเค ทีนี้ครับมาเข้าสู่เนื้อหาหลักของเรากันดีกว่า แน่นอนครับว่า Ruination ถือเป็นอีกหนึ่งอีเวนต์ใหญ่ที่เกิดขึ้นกับเกม League of Legends แล้วก็จักรวาล Runeterra โดยที่มีผู้นำของเหตุการณ์นี้นะครับ นั่นคือ Viego ราชาแห่งการล่มสลาย แต่สำหรับใครก็ตามนะครับที่เพิ่งเข้ามาสู่จักรวาลนี้ คุณนั้นอาจจะสงสัยว่าทำไมไอ้ชายคนนี้นะครับถึงเป็นตัวละครที่หลายๆคนเนี่ยต่างพูดถึงแล้วก็ต่างว้าวไปตามๆกัน เรามาลองพูดถึงประวัติของพี่แกสักหน่อยหนึ่งแล้วกัน Viego นะครับคือราชาจากอดีตกาลที่เขานะครับปกครองอยู่ในอาณาจักรที่ล่มสลายไปเมื่อนานแสนนานมาแล้ว โดยอาณาจักรนี้นะครับอยู่ทางตอนเหนือของไอโอเนีย นั่นก็หมายความว่าอาณาจักรนี้นะครับไม่ได้อยู่ในทวีปไวโลแลนด์ชูริมาหรือไอโอเนียเลย ซึ่งในปัจจุบันนะครับชื่อของอาณาจักรนี้มีชื่อว่าคามาวอ โดยจะเรียกได้ว่าอาณาจักรนี้นะครับเป็นอาณาจักรที่แสนรุ่งเรืองก็ไม่น่าผิดเท่าไหร่ เพราะอาณาจักรนี้นะครับอาจจะเทียบเคียงกับชูริมาได้เลย ทั้งกองกำลังทหารทั้งประชาชน แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ เรียกได้ว่าค่อนข้างจะมีมากนะครับกับอาณาจักรแห่งนี้ โดยมี Viego นะครับเป็นราชาของที่นี่ แต่ในเรื่องเนี่ยมันก็ยังดูปกติอยู่เนาะ จนเมื่อ Viego ครับตกหลุมรักอีโซสาวนักทอผ้าครับที่เป็นสามัญชนคนปกติ โดยตัวของ Viego นะครับก็ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้นางคนนี้มาจนสุดท้ายครับทั้งคู่นั้นก็ได้อภิเษกสมรสกัน เพียงแต่อาณาจักรที่แสนเกรียงไกลครับก็ต้องมีคนไม่ชอบหน้าอยู่แล้ว ในเหตุการณ์หนึ่งครับมีมือลอบสังหารที่จะมาสังหาร Viego ในจังหวะที่มือสังหารคนนั้นนะครับจะเอามีดที่อาบยาพิษแบบขั้นรุนแรงเนี่ยแทงใส่ Viego อีโซครับก็ได้นำร่างกายของตัวเองเนี่ยมาบังทางมีดไว้ เพื่อให้ราชาของเขาเนี่ยปลอดภัยนั่นเอง เมื่อเหตุการณ์ทุกอย่างสงบลงนะครับ ตัวของ Viego เนี่ยหาทุกวิถีทางเลยที่จะช่วยให้อีโซเนี่ยมีชีวิตต่อ คือเขารักนางคนดีมาก เธอเนี่ยเหมือนกับแบบเป็นแสงสว่างในชีวิตของ Viego ที่เขาเนี่ยจะไม่ยอมเสียไปแน่ๆ Viego ครับเลยสั่งให้คาลิสตาหลานสาวของเขาเนี่ยออกไปตามหาวิธีที่จะสามารถมาช่วยอีโซได้ และเมื่อคาลิสตาครับเดินทางกลับมายังอาณาจักร เธอครับกลับพบว่าอีโซเนี่ยได้เสียชีวิตแล้ว พร้อมกับ Viego ครับที่เฝ้าร่างกายของอีโซแบบไม่ได้กินไม่ได้นอนเนี่ยมาหลายวันมากๆ เมื่อตัวของ Viego ครับพบคาลิสตาเขานั้นก็รีบถามทันทีครับว่ามีวิธีการใดที่จะสามารถช่วยอีโซได้ไหม คาลิสตาก็ได้แต่บอกตามความจริงครับ นั่นก็คือ ทางตอนใต้ของอาณาจักรอันห่างไกล มีเกาะแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าเบเซตไอ ที่แห่งนั้นมีน้ำพุแห่งชีวิต ที่สามารถฟื้นฟูสภาพร่างกายของใครก็ได้ เพียงแต่คาลิสตาครับได้บอกว่ามันจะใช้ไม่ได้ผลกับวิญญาณที่จากไปแล้ว เมื่อ Viego นะครับได้ยินคำตอบที่ไม่ค่อยน่าพอใจเท่าไหร่ เขานะครับก็เลยจับขังคาลิสตา และในตอนที่ตัวของคาลิสตานะครับถูกคุมขังอยู่ อีกหนึ่งตัวละครที่มีบทนะครับอย่างฮีคาริมก็โผล่ขึ้นมา และที่เห็นได้ว่าผมนะครับจะโฟกัสแค่ในเรื่องของ Viego ดังนั้นแล้วอาจจะต้องรวบรัดหน่อยนะ เอาเป็นว่าตัวสุดท้ายนะครับ ตัวของฮิคาริมเนี่ยขอให้คาลิสตาบอกที่อยู่ของเบเซตไอเพื่อให้ Viego นะครับไม่ทำร้ายเธอ พอคาลิสตาไม่มีทางเลือกครับก็ต้องจำใจทำอย่างนั้น เมื่อ Viego ครับรับรู้สถานที่อยู่ของเบเซตไอเขาก็ได้นำกองทัพทั้งหมดในอาณาจักรของเขาครับเดินทางไปยังที่นั่น เมื่อเดินทางมาถึงเกาะครับ ผู้คนบนเกาะเนี่ยต่างไม่ต้อนรับ Viego เขาบอกให้ Viego ครับถอยกลับไปเพราะว่าตอนนี้ร่างกายของเอโซเนี่ยมันไม่มีวิญญาณแล้ววิญญาณนั้นได้จากไปแล้ว แต่ด้วยความโกรธความรัก ความเกลียดชัง หรืออะไรก็ช่างนะครับ ตอนนี้ Viego ครับยอมทำทุกอย่างเพื่อให้อีโซเนี่ยกลับมามีชีวิต เขาเลยสั่งให้ทหารทุกคนของเขาครับทำการสังหารทุกคนบนเกาะเบเซตไอและหาที่อยู่ของน้ำพุศักดิ์สิทธิ์ให้เจอ รวบรัดตัดตอนครับผู้คนส่วนมากในเบเซตไอถูกสังหารรวมถึงคาลิสตาและเรอดอสสามีของนางด้วย จนเมื่อตัวของ Viego นะครับได้พบกับน้ำพุแห่งชีวิต จากความร่วมมือของเทรช เขานะครับก็ได้เริ่มพิธีกรรมโดยการนำร่างของอีโซลงไปยังน้ำพุแห่งชีวิต จากนั้นก็ใช้เวทมนต์นะครับร่ายให้วิญญาณของอีโซเนี่ยกลับคืนมา แต่เมื่อร่ายไปร่ายมานะครับสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นดวงวิญญาณของอีโซครับกลับเข้าสู่ร่างของนาง แต่มันก็เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เสียงกรีดร้องของอีโซครับทำให้ Viego เนี่ยตกใจไปอย่างมาก โดยที่ในขณะเดียวกันครับตัวของอีโซเนี่ยก็ได้ขอร้องให้ Viego เนี่ยนำร่างกายของเธอหรือว่านำวิญญาณของเธอเนี่ยกลับไปยังโลกแห่งวิญญาณเพราะว่าตอนนี้เธอนั้นทุกข์ทรมานเหลือเกิน แต่ด้วยความตกใจสุดขีดนะครับทำให้ Viego นั้นน่ะไม่ได้ทำอย่างนั้น แต่กระแสเวทมนต์ของเขานะครับก็ดันแปรเปลี่ยนหรือไม่ก็ผกผันจากความตกใจของเขานั่นแหละทำให้เขานะครับดันร่ายมนต์ที่แรงกว่าเดิมทำให้หมอกของเบเซตไอนะครับเปลี่ยนเป็น Black Mist เข้ากลืนกินทุกสิ่งที่มีชีวิตในเบเซตไอ จนเกาะแห่งนั้นครับกลายเป็น Shadow Isle ในที่สุดสำหรับตัวตนต่างๆที่อยู่ในนั้นนะครับก็ได้ถูกแปรเปลี่ยนไปทั้งเฮคาริมที่ร่างกายของเขานั้นผสานกับม้าศึก คาลิสตาที่กลายเป็น Lady of Vengeance จากความเคียดแค้นเฮคาริม รวมถึงชาวเกาะพื้นเมืองอย่างเทรชแล้วก็ยอเล็กด้วย และถ้าเกิดเรานั้นสังเกตดีๆนะครับเราจะเห็นถึงสัญลักษณ์สามเหลี่ยมของ Viego อันนี้นะครับมันเกิดขึ้นจากตอนที่อีโซเนี่ยได้คืนชีพขึ้นมาและเธอนั้นควบคุมร่างกายตัวเองไม่ได้ จนเธอนะครับได้หยิบดาบ Blade of the Ruined King เข้ามาแทงร่างกายของ Viego จน Viego นะครับได้สิ้นลมแต่ว่าก็ถูก Black Mist แล้วก็พลังงานเวทมนต์ของเขาเนี่ยชุบชีวิตขึ้นมาจนกลายเป็น Ruined King นั่นเอง นี่นะครับคือประวัติแบบย่อๆของ Viego ที่เป็นเนื้อเรื่องในอดีตนะครับไม่ใช่เนื้อเรื่องในปัจจุบันสำหรับในเนื้อเรื่องปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำเป็นคลิปประวัติของ Viego เอาแล้วกันนะ ทีนี้ประวัติจบแล้วครับ ต่อไปไปดูการ์ดของ Viego กันดีกว่า สำหรับตัวของ Viego นะครับ เขานั้นคือแชมเปี้ยนร่าย5ได้ 5-4 ความสามารถ Fearsome ในแต่ละรอบ หากมี ally ของเราตายเป็นครั้งแรกในรอบนั้น จะทำการ summon Encroaching Mist ขึ้นมาในสนาม 1 ใบ โดย Encroaching Mist นะครับ เป็น Summon Unit ร่าย 1ได้ 1 1 Ephemeral เมื่อการ์ดใบนี้ถูก summon ครับทำการบวก stat 1-1 ให้กับ Encroaching Mist และ Viego ทุกหนทุกแห่ง เอาง่ายๆครับ นี่คือ Black Mist ที่มาส่งเสริม Viego ถ้าเกิด Viego สังหารพวกของเราเยอะ ตัวของ Viego และหมอกนี้ครับจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น โดยเงื่อนไข Level Up ของ Viego นะครับ นั่นก็คือ ผลรวมพลังโจมตีของ ally ของเราที่ตายไปมีเกิน 20 โดยที่ Viego นั้นต้องอยู่ในสนามด้วย เพื่อนตายเยอะรวม Power ราชาของเราจะแข็งแกร่งขึ้นเป็นเลเวล2เป็น stat จาก 54 เป็น 65 ความสามารถเก่าคงเดิมครับ แต่ความสามารถใหม่เนี่ยคือความสามารถที่โกงมากๆ เมื่อเริ่มรอบครับทำการขโมย Strongest Enemy 1 ตัว ถ้าการ์ดใบนั้นเป็นแชมเปี้ยนครับทำการฆ่ามันแทน อ๋อต้องขอบอกนะครับ การขโมยนี้อยู่แค่รอบเดียว แต่ถึงแค่รอบเดียวมันก็เกินพอแล้วแหละ ก็แน่นอนแหละดูจากใน Cinematic นะครับ ตัวของ Viego เนี่ยมีความสามารถในการควบคุมอีกฝ่าย แต่ผมก็ไม่นึกไงว่ามันจะเอาแบบเงื่อนไขแค่ round start ตอนแรกคิดว่าต้องฆ่า ally หรือว่าต้องฆ่าศัตรูก่อนถึงจะขโมยได้ แต่พอมันเป็นอย่างนี้นะครับบอกเลยว่าน่ากลัวมากๆ ตัวของ Viego นะครับคือแชมเปี้ยนที่แข็งแกร่งมากๆในเลเวล2อย่างแท้จริง เพียงแต่ว่าเงื่อนไข level up ของพี่แกนะครับมันค่อนข้างยาก เนื่องจากถ้าเกิดเรานะครับจะ level up Viego ตัวของพี่แกนั้นต้องอยู่ในสนามด้วย มีโอกาสนะครับที่เลือด 4 ของ Viego เนี่ยจะโดน Thermogenic Beam หรือว่าจะโดนพวก Vengeance ฆ่าซะก่อน เอาจริงนะถ้าเกิดไม่อยากให้แบบ OP ไปเลยเนี่ย Viego ควรมีเทคนะครับว่ามันแบบจะไม่ตายจาก Vengeance แล้วก็ Ruination ดังนั้นนะครับเวลาที่เราเล่นViego เนี่ยอาจจะต้องใช้การ์ดแบบ Protect Viego เยอะๆจนกว่าพี่แกนั้นจะเลเวล2ซึ่งพอเลเวล2เนี่ยความสามารถพี่แกครับมัน OP กว่าเลเวล1แบบสุดๆ ดังนั้น deck ที่ผมคิดนะครับว่าสามารถเล่นคู่กับ Viego ได้มันก็มีอยู่หลาย deck นะ ทั้งเล่นคู่กับเฟลยอร์ดหรือที่เล่นคู่กับเดมาเซีย ถ้าเกิดเฟลยอร์ดเนี่ยก็ใช้คู่กับ Frostbite เพื่อให้ Viego นั้นตายยากขึ้น เดมาเซียก็ใช้พวกแบบSharp Sight หรือไม่ก็การ์ดแบบติด tough อะไรเงี้ยครับให้ Viego เนี่ยมันตายยาก รวมถึงในวิดีโอเปิดตัวเนี่ยก็เขาก็ใช้มังกรเล่นคู่กันเพราะว่าอยากให้มังกรตายไวๆแล้วก็ Viego จะได้ level up แต่มันก็จะมีอยู่ deck หนึ่งนะครับที่หลายๆคนคิดกันแล้วก็อาจจะใช้ได้ดีกว่าด้วยนั่นคือ deck ที่ใส่การ์ดใบนี้ครับ ใช่ครับสะพานฮาโลวีนของเราที่เพิ่งจะโดน buff มาจากค่าร่าย7เป็นค่าร่าย6ถ้าเกิดเราใช้เจ้านี่นะครับแล้วก็มีโอกาสได้ Viego เลเวล2ที่มัน OP สุดๆมาเลย ต่อไปนะครับไปดูการ์ด signature ของ Viego กันดีกว่า กับ Despair spell ร่าย4เป็น Burst ครับทำการเลือก unit 1ตัวเข้ามา strike ใส่ Nexus ของเรา จากนั้นก็ฆ่ามัน ให้ unit 1ตัวตายโดยที่แลกกับการเสียเลือดของเรา เป็นอะไรที่ดูดีนะครับ แล้วก็สามารถมาเอาเงื่อนไข Level Up ของ Viego ได้ด้วย เนื่องจากการ์ดใบนี้นะครับ เขียนแค่คำว่า Unit ไม่ได้เขียนคำว่า Ally หรือ Enemy ดังนั้นแล้วเราสามารถเล็งเป้าที่ใครก็ได้ น่าสนใจครับการ์ดใบนี้ การ์ดใบต่อไป Camavoran Soldier ร่าย3ได้ 3-3 เมื่อการ์ดใบนี้ถูก summon ทำการ summon Encroaching Mist นี่นะครับคือเหล่าทหารของอาณาจักร Viego ที่ถูกเรียกคืนมาตามคำสั่งของราชาของพวกเขาสำหรับการชุด Viego นะครับค่อนข้างน่าสนใจกับการเล่น mechanic ในการฆ่าอีกฝ่าย มันก็สมควรแล้วล่ะครับที่ Viego จะมีธีมแบบนี้ เป็นทรราชที่ควบคุมอีกฝั่ง แต่ถ้าเกิดอีกฝั่งนั้นไม่ยอมทำตาม เราก็สามารถฆ่ามันได้เลย เป็นแชมเปี้ยนที่ดีครับ แต่ว่าก็แอบเล่นยากไอ้ตรงเลเวล1ของพี่แกนั่นแหละ การ์ดชุดต่อไปเป็นการ์ดชุดก่อนหน้า Viego 1วันครับ เริ่มที่คาเดกิน The Ruin คาเดกิน มังกรผู้มีความเคียดแค้นกับไชวาน่า ในตอนนี้ครับโทสะนั้นถูกเพิ่มพลังด้วยผลของ Black Mist ไปแล้ว คาเดกิน The Ruin ครับ เป็น unit ร่าย6ได้ 6-6 ความสามารถ Fury เมื่อเราเล่นการ์ดใบนี้ครับทำการให้ Challenger กับมังกรหรือแชมเปี้ยนของเราทั้งหมด ใช่ drop 6ของ deck มังกรดูดีมากครับการ์ดใบนี้ เพิ่มเติมนิดหน่อยคาเดกินนะครับคือมังกรที่ต่อสู้กับไชวาน่าอยู่หลายครั้งหลายคราแต่เขานะครับไม่เคยชนะไชวาน่าได้เลย แต่ในตอนนี้ครับทั้งตัวของไชวาน่าและคาเดกินเนี่ยก็กลายเป็นดูด้วยกันทั้งคู่ เป็น2มังกรที่มีพลังเยอะมากๆ และตอนนี้ครับพวกเขาเนี่ยกำลังโจมตีเดมาเซียอยู่ และคนที่อยู่บนหลังของคาเดกินนะครับ คนนี้ก็คือรูนดากอนการ์ดชายคนนี้ครับคือสหายของคุณลุงคนนี้ คุณลุงคนนี้ครับเป็นหัวหน้าของดากอนการ์ดที่ตามเนื้อเรื่องเขาเคยเสียเพื่อนไปครับในสงครามที่เวนส์วอร์โดยผู้ที่เสียชีวิตคนนั้นครับได้มีชีวิตใหม่จากผลของ Black Mist โดยเขาครับกลายเป็น unit ร่าย3ได้ 2-4 เมื่อ ally ของเราที่มีความสามารถ Fury ทำการสังหารอีกฝ่ายได้ จะบวก 1-1 ให้มันด้วย มังกรตีปกติถ้าเกิดฆ่าได้ได้ 1-1 มีตัวนี้อยู่จะกลายเป็นบวก 2-2 แทน เพราะว่าอันนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะทำให้มังกรเนี่ยตัวใหญ่ได้ไวมากๆเลย การ์ดใบต่อไป Calling Viper Worm ร่าย 2 ได้ 3-2 ครับ stat ค่อนข้างดี ความสามารถ Fury เมื่อการ์ดใบนี้ถูกเล่นนะครับทำการเลือกว่าจะ Strike Unit ของเรา หรือจะ deal 3 damage ใส่ Nexus ของเราเอง อันนี้เอามาส่งเสริม Viego กับความเป็นโทเค็นของ Shadow Eye สามารถใช้ตัวนี้ครับ ตีตัวเล็กๆของเรา เช่นพวกตัว 1-1 ไอที่มันSummon Abomination นะ หรือถ้าเกิดไม่มี unit ให้เสีย เราก็ต้องยอมเสียเลือดครับ เพื่ออัญเชิญเจ้านี่ การ์ดใบต่อไป Carnivorans Dragon ร่าย 4 ได้ C3 มังกรจาก Carnivore ครับ ความสามารถ Fearsome และ Fury เมื่อการ์ดใบนี้ครับถูกเล่นทำการ Strike Unit หรือไม่ก็ deal 3 damage ใส่ Nexus ของเรา เหมือนกับเมื่อกี้เลยครับ แต่ที่เพิ่มมาก็คือ เมื่อการ์ดใบนี้ครับทำการ slain unit ได้ จะทำการ drain 1 damage ครับใส่ Enemy Nexus อันนี้น่าสนใจครับ เพราะว่าอันนี้คือมังกรที่มาจากอาณาจักรของ Viego เป็นมังกรขนาดใหญ่ครับที่ตายมานานแล้ว แต่ก็โดน Black Mist ครับคืนชีพมา และตอนนี้ครับมันก็อยู่ในน่านน้ำของ Bilgewater จบไปสำหรับชุดก่อนหน้า Viego ครับ ต่อไปไปดูการ์ดชุดแรกของเซต Rune กันดีกว่า กับตัวแรกครับ Rune Rex เจ้านี่ครับคือ Riptide Rex ปืนใหญ่ของแก๊งแพงนั่นแหละ stat ร่าย 5 ได้ 3-3 เมื่อการ์ดใบนี้ถูกเล่นครับทำการยิง Cannon Barrage ใส่ Enemy แบบ random โดยที่จำนวนครั้งนะครับจะขึ้นอยู่กับการ์ดที่เราจั่วมาในรอบนี้ ซึ่งสูงสุดครับสามารถยิงได้ 5 ดอก ยิ่งจั่วเยอะยิ่งยิงถี่ครับ เป็นอีกหนึ่งการ์ดเคลียร์ที่น่าสนใจมากๆ แต่ก็ต้องเล่นกับ deck ที่มันเฉพาะทางหน่อยๆนะ การ์ดใบต่อไป Rimfang Drainmother จ่าฝูงของพวก Rimfang ครับ ร่าย 6 ได้ 5-5 เมื่อการ์ดใบนี้ครับถูก summon ทำการ summon Rimfang Pack โดยพวกมันครับจะได้รับการบวก 1-1 ต่อจำนวนครั้งที่เรา Frostbite ไปในเกมนี้ โดย Rimfang Pack นะครับเป็น summon unit ได้ 1 ได้ 1-1 ความสามารถ Overwhelm เพราะสมัยก่อนนะครับการ์ดอย่าง Rimfang Wolf เนี่ยก็เป็นการ์ด unit ที่มีความเกี่ยวข้องกับการ Frostbite อยู่แล้วทำให้ Drainmother เนี่ยก็มีความสามารถอะไรที่ต้องใช้ Frostbite ไปด้วย เป็นการ์ดที่ดีครับเล่นคู่กับแอสเล่นคู่กับเซนจูก็ได้ และต่อไปครับคือการ์ดใบสุดท้ายของวันนี้ Charming Swarm ร่าย 7 ได้ 8-4 เป็น Overwhelm ครับ เมื่อการ์ดใบนี้ถูก summon ทำการสร้างก๊อปปี้ของการ์ดใบนี้ขึ้นมือเรา ถ้าเกิดเรานั้นเคย level up champion ไปแล้วในเกมนี้ เจ้านี่ค่อนข้างแรงนะครับ ถึงค่าร่ายจะสูง แต่ว่าพลังโจมตี 8 และมี Overwhelm เนี่ยก็น่ากลัวอยู่นะ แต่ที่มันน่ากลัวกว่าก็คือเนื้อเรื่องของมันนี่แหละ เจ้านี่นะครับคือเหล่าฝูงแมลงที่สูญสลายไปจากชูริมาตั้งแต่ตอนที่ชูริมาล่มสลายแล้ว แต่ผลของ Black Mist นะครับนำมันกลับคืนมาอีกรอบ โดยกลุ่มคนที่พบแล้วก็กำลังต่อสู้กับเจ้านี่อยู่นะครับ ก็คือพวกทหารของอาเซียนนี่แหละ จบกันไปนะครับกับการส่องการ์ดของ Viego ราชาแห่งการล่มสลายที่จะนำหายนะมาสู่ Runeterra คิดว่าการ์ดเหล่านี้นะครับจะถูกเพิ่มเข้ามาในวันที่ 15 หรือก็คือสัปดาห์หน้านี่แหละ ก็รอชมเหตุการณ์ Ruination ที่กำลังจะเกิดขึ้นได้เลยครับ สุดท้ายนี้นะครับขอฝากคำถามไว้สักเล็กน้อย คุณคิดยังไงกับการ์ดของ Viego คิดว่ามันเก่งเกินไป หรือคิดว่ามันยังเลือดน้อยเกินไปก็สามารถมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้เจอกันใหม่ See you ครับบ๊ายบายไว้เจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะ Today's good day to make a new story ไว้เจอกันใหม่ใน Black Myth นะครับ